สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Waritsara Dae ริรัมย์นะคะ รหัสนักศึกษา หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ จากศูนย์ขอนแก่นนะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะได้นำข้อมูลที่วิเคราะห์ผู้บริโภคเข้าใช้ร้าน ซี ซี ดับเบิลยู โอ นะคะ โดยเราได้เก็บเป็นตัวแปรเพศ อายุ รายได้ อาชีพ และระดับความพึงพอใจ แต่ว่าเรานำมาวิเคราะห์ สี่ ตัวแปรนะคะ เช่น เพศ อายุ รายได้ มาวิเคราะห์ว่าเพศใด อายุใด รายได้ใด อาชีพใด เข้าใช้งานในร้านมากที่สุด โดยเรานำมาวิเคราะห์เป็นตารางและเป็นกราฟค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบสอบถามตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับช่วงอายุนะคะจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปี สามสิบหกถึงสามสิบ ปี สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี สามสิบหกถึงสี่สิบ ปี สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี และมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะสำหรับเพศนะคะ มีเพศชาย เพศหญิง แล้วก็อื่นๆค่ะ อาชีพนะคะก็จะมีนักเรียนนักศึกษา ข้าราชการ พนักงานบริษัท ธุรกิจส่วนตัว และอื่นๆได้นะคะ ก็จะอยู่ช่วงต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ถึง สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งร้อย ถึง สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ถึง สามหมื่น ค่ะ และมากกว่า สามหมื่น บาทค่ะ รวมมานะคะ คือมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะคะ เรามาดูที่ตารางกันเลยค่ะ จากตารางนะคะ เพศหญิงจะเข้ามาซื้อของในร้านมากกว่าเพศชายอยู่เล็กน้อยนะคะ รองลงมาคือเพศอื่นๆ ซึ่งดูได้จากความถี่และเปอร์เซ็นต์ของดังนี้ค่ะ เพศหญิงนะคะ ความถี่ที่ ห้าสิบหก เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เพศชายนะคะ ความถี่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพศอื่นๆนะคะ ความถี่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะสำหรับกราฟของเรานะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ค่ะ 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 แล้วเรามาดูช่วงอายุกันค่ะ ค่ะ คนที่เข้ามาซื้อของในร้านมากที่สุดจะมีช่วงอายุที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ ความถี่จะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ เปอร์เซ็นต์สะสมจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ รองลงมาคือช่วงอายุที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปีค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ รองลงมาคือช่วงอายุที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีค่ะ อยู่ที่ สิบแปดจุดแปดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ รองลงมาคือช่วงคือช่วงอายุที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รองลงมาคือช่วงอายุที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปี และ สี่สิบหกถึงห้าสิบ ปีค่ะ จะอยู่ที่ สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และรองลงมาคือช่วงอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ อยู่ที่ สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ สำหรับอาชีพนะคะ จากตารางนะคะ คนที่เข้ามาซื้อมากที่สุดคืออาชีพข้าราชการนะคะ ความถี่อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองลงมาคืออาชีพนักเรียนและนักศึกษานะคะ ความถี่อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รองลงมาคืออาชีพพนักงานบริษัทค่ะ ความถี่อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รองลงมาคืออาชีพธุรกิจส่วนตัว ความถี่อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ และรายได้นะคะ จากตารางพบว่าคนที่มาซื้อของในร้าน ซี ซี ดับเบิลยู โอ มากที่สุดนะคะ คือรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ถึง สองหมื่น บาท รองลงมาคือน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาท และ สองหมื่นหนึ่งร้อย ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท รองลงมาคือ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รองลงมาคือ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ถึง สามหมื่น บาท และรองลงมาคือมากกว่า สามหมื่น บาทค่ะ ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ผู้ที่เข้ามาซื้อมากที่สุดนะคะ เป็นเพศหญิง มีอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปี เป็นข้าราชการ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ถึง สองหมื่น บาทค่ะ